前すら捨てている。
Like a Dragon The Man Who Erased His Name ก็ยังคงเป็นเกมที่สานต่อเรื่องราวของคิริวได้เป็นอย่างดีนะคะ
俺に道を邪魔す力ずくで押し通らせ
โดยที่เสน่ห์ในการเล่นเนี่ยก็ยังอยู่ครบ แถมแอคชั่นเนี่ยก็ทำได้สนุกกว่าที่ผ่านมา แค่เนื้อเรื่องมันสั้น
最初の目的地はハワイです。
กับพยายามเล่ายาวๆอ่ะ
いや、
เอาจริงๆนะคะ แค่ฉากเริ่มต้นในวัดกับบทสรุปส่งท้ายมาต่อกันเนี่ย
そいつは最後のお楽しみだ。
เรื่องราวของคิริวในภาคนี้ก็จบได้สิบ
相変わらず自分のやりたいことは後回し。
นาทีแล้วเพื่อนๆ ที่เหลือมานี่ก็คือเพิ่มขึ้นมาให้ออกไปวิ่งเล่นเท่านั้นน่ะ
あなたらしい。どうぞお気をつけて。上流。
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็นทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะダメだねダメよダメなのよสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมารีวิว Like a Dragon The Man Who Erased His Name บนเครื่อง PS5 สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ก็ใช้ชื่อหัวข้อนะคะว่าเรื่องมันสั้นแต่เล่าแบบยาวๆ รีวิว Like a Dragon The Man Who Erased His Name PS5 สองพันยี่สิบสาม
簡単な仕事でしょ。
ก็เป็นอีกซีรีส์ที่เราชอบแล้วก็ติดตามมาโดยตลอดนะคะ เป็นเรื่องราวของชายที่เป็นดั่งมังกร คาซึมะคิริว จากชื่อในบทนี้นะคะ ชายเนี่ยที่ลบตัวตน เหมือนเป็นประโยคสั่งลาตำนานนะคะ แน่นอนว่าต้องเล่นให้ได้แน่นอนละ ในการเล่น Like a Dragon The Man Who Erased His Name นะคะ เนื้อหาก็จะเล่าต่อจาก Song of Light เลยค่ะ โดยคิริวนะคะ เขาก็จะพยายามลบตัวตนตัวเอง แล้วก็ถอยออกจากวงการ โดยไปใช้ชื่อใหม่ว่าโจริว ในสถานที่แห่งใหม่โยโกฮาม่า จุดนี้นะคะจะไปสอดคล้องกับเรื่องราวของอิจิบัน ในยากุซ่า Like a Dragon นั่นเอง
次の仕事が入りました。コードネーム上流としてのね。
今回の任務を端的に言えば、密
ทำให้แผนที่การเล่นเนี่ยเปลี่ยนจากภาคที่ผ่านมานะคะ ที่เป็นย่านคาบุกิโจ แต่ก็จะเป็นโยโกฮาม่า แต่สำหรับคนนะคะที่เคยเล่นภาคอิจิบันไปแล้วอะเออ ก็จะพบว่ามันก็คือแผนที่เดิมที่เคยใช้ในภาคยากุซ่าอิจิบันนั่นแหละ ส่วนที่พัฒนาขึ้นมาก็ที่เห็นโดดเด่นนะ เห็นได้ชัดก็คือระบบการต่อสู้ ในภาคนี้นะคะก็จะมีสองสไตล์ให้ผู้เล่นเลือกนะคะ แบบยากุซ่าคือเตะอัดทุ่ม หรือแบบ agent นะคะที่สามารถใช้ gadget เนี่ยเข้ามาช่วยสู้ได้ แต่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะก็คือความเร็วในการต่อสู้ มีการปรับ speed ให้เร็ว รวมไปถึงการออกของศัตรูลูกกระจอกเนี่ยมาเยอะมากๆ แล้วก็หนาแน่นนะคะ ทำให้เราเนี่ยเล่นมันขึ้น แล้วก็ภาคนี้นะคะคิริวเนี่ยเป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ไปแล้วนะคะ คือมีความเหนือชั้นมากๆ ทำให้เมื่อรวมกันนะคะกับความเร็วของเกมในการต่อสู้เนี่ย มันให้ความรู้สึกเล่นยากุซ่ามูโซไกลๆไปเลยอะค่ะ แต่ความสนุกส่วนนี้นะคะ มันก็เหมือนต้องแลกมาด้วย cutscene แบบเนื้อเนื้อเน้นๆ เหมือนรูปแบบน้อยลงไปอะตามความรู้สึกของเกาลัดนะ ในส่วนจุดเด่นหลักนะคะของซีรีส์ยากุซ่าเนี่ยมันก็คือเหล่ามินิเกมเสริม ภาคนี้เนี่ยก็ยังทำได้ดีเช่นเดิม แต่ในโหมดจีบสาวบาร์เนี่ยเขาเปลี่ยนจากการใช้ ซี จี มาเป็น live action มาแบบเป็นคนจริง ให้เราเล่นกับวิดีโอคนที่ถ่ายอิริยาบถต่างๆไว้ ส่วนนี้เนี่ยก็แปลกตาดีนะ แต่ข้อเสียคือภาพมันอาจจะลอยๆไปหน่อยตรงที่แสงกับเงาระหว่างตัวนักแสดงกับฉากหลังที่เป็น ซี จี อ่ะมันอาจจะไม่ค่อยกลืนกันเท่านั้นเอง ด้านเนื้อหาและดราม่า ดราม่าภาคนี้นะคะไม่ค่อยมีประเด็นอะไรเยอะนัก เพราะจะจี้ไปที่คิริวกับความพยายามเป็นโจริวเป็นหลัก ทำให้ความเข้มข้นและน่าติดตามของเนื้อเรื่อง
これは。
ที่เคยทำเหมือนในภาคที่ผ่านๆมามันจางลงไป กว่าจะเข้าจุดไคลแม็กซ์อะก็โน่นนะคะไปถึงบทสุดท้าย
予定と違う客か。
มันจะเป็นคำตอบแท้ของการลบตัวตนที่คิริวเนี่ยเขาพยายามทำมาตลอดเรื่องราวที่ผ่านมานั่นเอง
仲間が人質に取られてんだぞ。
ในส่วนของเนื้อหาอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ก็คือการเล่าไปที่จุดเดียว
花輪を見捨てる気か。
ก็ทำให้เนื้อหาเกมเนี่ยค่อนข้างสั้น
何の手も打たねえうちか。
ถึงสั้นมากๆถ้าไม่ทะเลถลายไปลองเกะจีบสาวแข่งทาเมย่าเนี่ยบอกเลยว่าเล่นไม่นานก็จบหรอกค่ะ
本当に連中が近江連合かはお前にはわからん。組織をリスクにさらしてまで救う価値はない。
それをもし 断れば、
Like a Dragon The Man Who Erased His Name ก็ยังคงเป็นเกมที่สานต่อเรื่องราวของคิริวได้เป็นอย่างดีนะคะ โดยที่เสน่ห์ในการเล่นเนี่ยก็ยังอยู่ครบ
蒼天堀には一人で向かってもらいます。
แถมแอคชั่นเนี่ยก็ทำได้สนุกกว่าที่ผ่านมา
もし他に連れてきたらその時点で交渉はしまいや。
แค่เนื้อเรื่องมันสั้นกับพยายามเล่ายาวๆอ่ะ
花輪さんは死体も上がらんで、
เอาจริงๆนะคะแค่ฉากเริ่มต้นในวัดกับบทสรุปส่งท้ายมาต่อกันเนี่ยเรื่องราวของคิริวในภาคนี้ก็จบได้
この子ら人質にとったら、俺らの言うことも聞いてくれます。
สิบ นาทีแล้วเพื่อนๆ
やってみりゃいい。
ที่เหลือมานี่ก็คือเพิ่มขึ้นมาให้ออกไปวิ่งเล่นเท่านั้นน่ะ
その時はお前らに渡せ。この世に生まれてきたことを後悔させてやる。
どや、あの一番奥のやつ。
Like a Dragon The Man Who Erased His Name รีวิวคะแนนโดยเก่าลัด ความสนุกให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะคะ คือแอคชั่นมันเร็วแล้วก็วุ่นวายมาก แล้วก็มีสไตล์ในการเล่นให้เลือก มินิเกมเนี่ยก็ยังคงดีงามเสมอค่ะ ระบบการเล่นเนี่ยให้ แปด เต็ม สิบ ระบบการเล่นมันเหมือนเดิม สถานที่ก็เดิม มีการปรับเปลี่ยนองค์ประกอบบางประการ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกถึงความใหม่อะไรมากมายค่ะ ความยากให้ หก เต็ม สิบ เกมเนี่ยเล่นไม่ยากนะ ถ้าใครเคยผ่านการเล่นยากุซ่ามาแล้ว ภาคนี้เนี่ยน่าจะง่ายกว่าหลายๆเท่า หลายภาคกว่าที่ผ่านมา เพราะคิริวเที่ยวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหนือมาก เก่งกาจมากนะคะ ผู้เล่นเนี่ยก็เล่นได้สบายใจมากขึ้น เนื้อหาก็ให้ แปด เต็ม สิบ เนื้อหาจริงๆ เนื้อหาหลักเนี่ยค่อนข้างดีค่ะ กับบุคคลที่เขาพยายามจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ วิถีชีวิตใหม่ แต่การเล่าในเกมเนี่ยมันอาจจะยืดยาดอึดอัดไป เนิบไปนิดนึง แถมมีมินิเกมชวนเขวอีก ให้เราเล่นจนลืมเนื้อเรื่องหลักเข้าไปอีกค่ะ ความคุ้มค่าก็ให้ แปด เต็ม สิบ นะคะ สำหรับสายสะสมเนี่ยอาจจะเป็นบทสุดท้ายของคิริว ใครที่ตามเก็บมาก็ไม่ควรพลาด เพราะเรื่องราวเนี่ยน่าจะส่งต่อไปให้อิจิบัน หรือคิริวเนี่ยอาจจะกลับมาอีกที แต่เป็นตำนานใหม่ในชื่อของโจริวก็ได้นะ โดยรวมนะคะก็ให้ เก้า คะแนนนะ ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมแหละ ทั้งการเล่นแอคชั่น มินิเกม เสียที่ว่าความสั้นของเกมงาน แล้วก็ดราม่ากับปม เล่าช้าแล้วก็ไม่กินใจกับเหมือนที่ผ่านมานั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Get out there and enjoy the finest entertainment Japan has to offer. Like a Dragon Gaiden, The Man Who Erased His Name.